สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผัดผักคะน้าหมูสามชั้นกันนะคะ น้ำมันจะเยอะไป เดี๋ยวขอตักออกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่ กระเทียมสับหยาบนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้นนะคะ ลงไปผัด ไปผัดไปเจียวให้หอมนะคะ มีหลายคนถามมาลายพยอมว่าทำไมไม่ทำหมูกรอบบ้าง อันนี้มาลายพยอมทำกินเองนะคะทำอาหารทุกครั้งคือทำกินเอง แล้วก็ หมูกรอบ อายุหรือว่าวัยแบบบาลังพยอมนี้ก็ ไม่กินแล้วนะคะ คือ กินไปก็ไม่มีอะไรดีต่อสุขภาพ เพราะหมูนั้นก็ ทั้งนึ่งทั้งทอด เรียกว่าวิตามินอะไรก็หมดไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่คิดจะทำกินแล้วนะคะ อันนี้ก็ขอผ่าน อาหารที่บาลังพยอมทำนี้ก็คือ ทำให้คนในครอบครัวกินหรือว่า ถ้าวันไหนที่อยู่คนเดียวก็ จะทำกิน แบบแบบนี้นะคะ คือกินแบบง่ายๆอยู่อย่างสบายๆนะคะ เมื่อ หมูสามชั้นเราเจียวคั่วแบบนี้กลิ่นก็จะหอม หอมมากๆเลยนะคะ น้ำมันก็จะออกมาจาก สามชั้นด้วย แล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ถ้า จะบอกว่านี่คือต้น ของกะหล่ำปลีนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมปลูกแล้ว เขาไม่ออกหัวหรือว่าออกช้าตอนนี้ก็ร้อนมากด้วยนะคะ ก็เลยตัดเอามากินซะเลย เพราะตอนนี้หนอนเริ่ม เริ่มกินตรงกลางนะคะ ที่เขาจะเป็นปมงองอยังไม่เป็นหัวนะคะ ต้องปลูกหน้าหนาว พอถึงหน้าร้อนก็เรียกว่า เขาจะ แก่พอดีที่เราจะตัดนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง สักประมาณ สองสาม นาทีนะคะ เราก็จะ เปิดฝานะคะ นี่ เรียกว่าผักคะน้าก็ละอุกรอบสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ดูเม็ดก่อน เราก็ผัดคลุกเคล้า เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามกันนะคะ ตอนนี้ผัดผักคะน้าของบ้านไร่วังพยอมก็เสร็จแล้วจ้า เป็นผัดผักคะน้าแบบโบราณโบราณนะคะ คือไม่ได้ใส่อะไรเลย ถ้าไม่ใส่น้ำปลาก็ใส่ผง ก็ใส่ ซอสปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลตัดนิดหน่อยเพื่อให้รสกลมกล่อมขึ้นนะคะ ไม่ใส่ ซอส หอย ไม่ใส่ผงชูรส นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ